สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขทุกคนมื้อนี้มาพบกับซ่องพุดบ่าวลาวอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มีของดีมากินพี่น้องสั่วข้าวปุ้นแซ่บๆมาพี่น้องมา สั่วอยู่ว่างกล่องเพิงเพียงเนาะ นี่ นี่เคล็ดลับ เบิ่งเด้อพี่น้องนะ นี่พี่น้อง ข้าวปุ้นโลนึงพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวพุดสิมาเฮ็ดแซ่บๆสู่กินมาพี่น้องมา กันและคายพี่น้อง นี่ซิซ่าใส่ ซามนี่เลยนี่โป้กินกลางแดดเลยตอนนี้ประมาณ ประมาณจะโมงว่าประมาณสามสี่โมงนะพี่น้อง มาพี่น้องขั้นตอนแรก โขกแล้วพี่น้องเนาะนี่ โขก อันนี้เป็นสากข้าวเบอร์นะพี่น้องเนาะ สากตำแจ่วอะไรพี่น้อง มา เบิ่งสเต็ปการกินสเต็ปการตำนะพี่น้องเนาะ หมักเผ็ดนี่ นี่พี่น้อง หมักเผ็ดเวท คักได้พี่น้อง ใส่หลายๆหน่อยเลยพี่น้อง มันนี่มาตำอยู่ กองเพลิงนะพี่น้องเนาะ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำบ่าวพุดเด้อ มันนี่แซ่บดากแท้ๆเลยพี่น้องเลย โอ้ นี่พี่น้อง ว้าวหมักเพชรใส่หลายอยู่ หมักเพชรใส่เพชรหมักหลายหมักบ่เพชรใส่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่กระเทียม คึบลงไป กระเทียมก็ใส่ หมดโหหนึ่งเลยพี่น้อง มะนาวสองหน่วยพอ นี่เรียบร้อยเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาซาข้าวปุ้นนะพี่น้องเนาะ อันนี้น้ำปลาละพี่น้องน้ำปลาแดกแซ่บแซ่บแซ่บปลาแดกข้าวต้มเองนะพี่น้องเนาะ มา อันนี้ผงชูรสเนาะ อันนี้โนโมโตะหรือว่าแป้งโนพี่น้อง ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ใส่หลายมันต้องแซ่บหลายๆพี่น้อง อันนี้น้ำตาลทรายเนาะ ข้าวอ้อยขนาดพี่น้อง มาพี่น้องมา ซอข้าวปุ้นซอข้าวปุ้น แซ่บๆเนี่ยมา บริกินแต่โดนเลยพี่น้องซอข้าวปุ้นนี่ แซ่บแซ่บแซ่บเนี่ย เบิ่งไหมพี่น้องมาเผ็ด เผ็ดเลย กินคนเดียวคือเก่าพี่น้อง ตรงไห่ตรงนากองเพิง อืม กินแบบแซ่บๆเลยพี่น้องมา นี่ กินแบบรุ่นบตัด ใส่มือยิบเอา อืม แซ่บหลายพี่น้อง อ่ารอยมาก นี่ของแก้มมากระถิน แซ่บอยู่พี่น้อง เอาลงก่อน มันกินบ่คักพี่น้อง นี่ เว็บไซต์นี่เรากินคัก นี่ ของแก้ม กินอยู่ไห่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง อืม ตำข้าวปุ้นภาษาผู้ไทย ภาษาลาวล่ะตำข้าวปุ้นตำข้าวปุ้นภาษาลาว ไทยสวรรณเขต ไทยใต้ล่ะ เจ้ากินหยังหั่น บ่แม่นเจ้ากินตำข้าวปุ้นบ่ แซ่บทุกคนแซ่บ บีบมะนาวใส่ ส้มเป็นส้มเลยพี่น้อง ขออนุญาตเบาหน่อยหนึ่งพี่น้อง มาแล้วมาแล้วเพื่อนบินมาแล้ว ไก่แต่ซ่าพี่น้อง มาแล้วเด้อ โมเมนเพื่อนบินมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อพี่ กินแบบ ต่างประเทศกินพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลาย อ่รอยมาก แซ่บหลายเด้อ โอ้ นี่ มาพี่น้องมา กินน้ำพุดบะลาวอีกคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวพุดอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้องเนาะ อืม เผ็ดพี่น้อง เผ็ดหลายเออไม่ยังกันพี่น้อง ข้าวปุ้นมันเข้าอยู่นี่ได้พี่น้อง ว้าว เพิ่งแต่ตอนน้องเพชรก็ญาติแหละบ่าวพุดก็ได้ บอกกล้ากินไปเลย อืม แซ่บหลาย เอามาพี่น้องมา อิ่มที่เห็มหอยแล้วเนาะ มาบัดนี้มาพุทธมาจบคลิปนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พุดบ่าวลาวคือเก่าเนาะ กราบสบายดีขอลาไปก่อนพี่น้องขอ ตีลังกาก่อนจะบาทหนึ่ง บายบายพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝาก เลิฟฝากไลค์ฝากแชร์ คนละไลค์คนละแชร์ เพื่อเบิ่งคลิปใหม่ๆ คลิปนี้บ่มีสาระหรือมีสาระก็ ต้องขอโทษขออภัยนำทุกๆคนพี่น้องชาวลาวและชาวไทยและต่างประเทศที่เห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้าไป เข้าติดตามช่องพุดบ่าวลาวโตไทยเนาะพี่น้องเนาะพุดแล้วก็เนี่ยว่างบ่าวลาวเนาะพี่น้องเนาะพุดบ่าวลาว ติดตามเข้ามาหลายๆพี่น้องขอคนละไลค์ขอคนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ สบายดี ขอลาไปก่อนบ๊ายบายพี่น้อง